สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพายจะมานำเสนอการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ เจ็ดจุดห้าจุดสิบ ถ้า i และ n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว ซิกมา i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของ สอง i ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามจะเท่ากับหนึ่งยกกำลังสามคูณสามยกกำลังบวกสามยกกำลังสามบวกห้ายกกำลังสามจนถึง สอง i ลบหนึ่งเอ้ย สอง n ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามซึ่งเท่ากับ n ยกกำลังสองคูณด้วย สอง n ยกกำลังสองลบหนึ่งครับ พิสูจน์ให้ i และ n เป็นจำนวนเต็มบวก ให้ i และ n เป็นจำนวนเต็มบวก ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะกระจายกำลังสามเข้าไปใน สอง i ลบหนึ่งนะครับ จะได้เป็นซิกมา i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของ แปด i ยกกำลังสามลบ สิบสอง i ยกกำลังสองบวก หก i ลบหนึ่งนะครับ และจากนั้นเราจะกระจายซิกมา i เท่ากับหนึ่งจนถึง n เข้าไปยังผลบวกและผลลบ จะได้เป็น แปดซิกมา i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของ i ยกกำลังสามลบ สิบสองซิกมา i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของ i ยกกำลังสองบวกหกซิกมา i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของ i ลบซิกมา i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของหนึ่งครับ และจากทฤษฎีบทที่ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ และ เจ็ดจุดห้า จะได้เป็น แปดคูณกับ n คูณกับ n บวกหนึ่งส่วนสองลบกับ สิบสอง คูณด้วย n คูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งส่วน หก ครับ บวกกับ หก คูณ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองและลบ n ครับ ซึ่งจะเท่ากับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการตัดตัดเศษและส่วนนะครับ จะได้เป็นทั้งหมดยกกำลังสองครับ ตรงนี้ลืม จะเท่ากับ สอง คูณกับ n กำลังสองคูณกับ n บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองลบสองคูณกับ n คูณกับ n บวกหนึ่งคูณด้วย สอง n บวกหนึ่งบวกกับ สาม คูณ n คูณ n บวกหนึ่งลบ n ครับ และเราจะกระจาย สอง นะครับ เข้าไปคูณ จะได้เป็น สอง n สอง n กำลังสองคูณ n บวกหนึ่งยกกำลังสองลบ สอง n คูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งบวก สาม n คูณ n บวกหนึ่งลบ n และจากนั้นนะครับ เราจะเอ่อเขียน n บวกหนึ่งยกกำลังสองนะครับ จะได้เป็น สอง n ยกกำลังสองคูณกับ n กำลังสองบวก สอง n บวกหนึ่งลบกับ สอง n คูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งบวกกับ สาม n ของ n บวกหนึ่งลบ n แล้วก็เราจะคูณวงเล็บ n บวกหนึ่งกับ สอง n บวกหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็กระจาย สาม n เข้าไปใน n บวกหนึ่งครับ จะได้เป็น สอง สอง n ยกกำลังสองคูณ n ยกกำลังสองบวก สอง n บวกหนึ่งลบกับ สอง n คูณด้วย สอง n ยกกำลังสองบวก สาม n ลบหนึ่งบวกหนึ่งบวก สาม n กำลังสองบวก สาม n ลบ n และจากนั้นเราจะกระจาย สอง n กำลังสองนะครับ เข้าไปใน n กำลังสองบวก สอง n บวกหนึ่งจะได้เป็น สอง n กำลังสี่บวก สี่ n กำลังสามบวก สอง n กำลังสองลบ สี่ n กำลังสามลบ หก n ยกกำลังสองลบ สอง n บวก สาม n ยกกำลังสองบวก สาม n ลบ n นะครับ จากนั้นจะได้ว่านำพจน์ทั้งหมดมาบวกมารวมกันนะครับ จะได้เป็น สอง n ยกกำลังสี่ลบ n ยกกำลังสองครับ จากนั้นเราจะดึง n กำลังสองออกมาครับ จะได้เป็น n กำลังสองคูณ สอง n ยกกำลังสองบวกลบหนึ่งจบการพิสูจน์ครับ
ข้อนี้นะครับก็จะเป็นข้อ B นะครับ การหาข้อนี้นะครับ ถ้าเรา แยกกำลังสามได้แล้วนะครับ ก็จะได้ในรูปของ นี่นะครับ แปด i กำลังสามลบสิบสอง i กำลังสอง บวกหก i ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะหา ต่อแยกออกมาเป็น คูณเป็นตัวได้เป็น นะครับ ลบสิบสอง i กำลังสอง บวกหก บวกลบกับหนึ่งนะครับ นะครับแล้วเราก็จะแทนเข้าไปในสูตรนะครับ จะเป็นแปด สูตรของกำลัง i กำลังสามนะครับก็จะเป็น n คูณกับ n บวกหนึ่งหารด้วยสองนะครับก็จะเป็นยี่สิบห้า บวกด้วยหนึ่งนะครับทั้งหมด หารด้วยสองครับ แล้วก็ยกกำลังสอง ลบกับสิบสองนะครับก็จะเป็น n คูณ n บวกหนึ่งคูณกับสอง n บวกหนึ่งหารด้วยหกนะครับก็จะเป็นยี่สิบห้า คูณกับยี่สิบหก คูณด้วยสอง n บวกหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้าสิบเอ็ดนะครับ ครับ ครับผมก็บวกกับหก ส่วนสูตร i เฉยก็จะเป็น n คูณ n บวกหนึ่งหารด้วยสองครับก็จะเป็นยี่สิบห้า คูณด้วยยี่สิบหก หารด้วยสองนะครับ ลบกับ ยี่สิบห้านะครับ เราก็จะคำนวณออกมานะครับ ก้อนแรกจะได้ นะครับ ก้อนแรกครับจะได้หนึ่งล้าน หกแสนสองหมื่น ลบกับ หกหมื่นหกพันสามร้อยนะครับ บวกกับ อ๋อก้อนแรกผิดนะครับ ก้อนแรกมันจะต้องเป็น ก้อนแรกจะได้เป็น แปดแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ แล้วก็ก้อนที่สามจะได้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ลบ ด้วยยี่สิบห้า ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น คิดเลขกันนะครับ ต่อมาจะเป็นเจ็ดแสนแปดหมื่นหกร้อยยี่สิบห้าครับ ขอบคุณครับ